ค่ะในสำหรับคำถามวันนี้นะคะโค้ชแมนนะคะคือคำถามว่าการลดไขมันนะคะเรากินผลไม้ได้ไหมนะคะ แล้วก็กินอะไรได้บ้างค่ะถ้ากินได้
อืม อืมครับโอเคเลยฮะอ่ะก็สำหรับคำถามนี้นะครับว่าถ้าเราเนี่ยกำลังอยู่ในโปรแกรมของการลดไขมันอยู่นะฮะเราสามารถที่จะกินผลไม้ได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือกินได้
อืม
นะครับกินได้เลยนะฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วสำคัญนะครับในการลดไขมันนะครับก็คือขอแค่ว่าเราทำให้เกิดแคลอรี่
อืมกินได้เนาะโอเค
deficit นะครับถ้าเกิดตรงเนี้ยเราก็ลดไขมันได้ลดน้ำหนักได้นะครับอ่าแต่ทีนี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะกลัวการกินผลไม้เพราะว่าเราเราคิดว่าผลไม้เนี่ยมีน้ำตาลที่เยอะใช่ไหมครับโดยเฉพาะน้ำตาลฟรุกโตสใช่ไหมฮะมี่น้ำตาลเยอะอ่ากินมาแล้วเนี่ยอาจจะแบบอ้วนง่ายอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยอ่าเราก็ต้องมาดูก่อนว่าผลไม้แต่ละอย่างนะครับมีน้ำตาลเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วมันก็ให้พลังงานนะครับเท่าไหร่บ้างถ้าเรารู้ตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะไม่ค่อยกลัวแล้วเราก็จะกินนะครับได้มากขึ้นนะครับอ่ะทีนี้สำหรับคำถามที่บอกว่างั้นถ้าเรากินได้เราสามารถที่จะกินอะไรได้บ้าง
อืมใช่แล้ว ใช อืม ใช่แล้ว
นะครับกินอะไรได้บ้างอ่ะที่จริงแล้วเรากินได้หมดนะแต่ว่าผมจะยืกเป็นอ่าเป็นผลไม้นะครับที่เราอ่ะหาได้ง่ายๆนะครับและมีปริมาณน้ำตาลไม่สูงแล้วกัน
อ ม โอเคได้เลย
นะครับที่เรากินได้แบบสบายใจเลยนะครับมีอะไรบ้างที่เราหาได้ง่ายๆที่บ้านเรานะครับก็จะเป็นหนึ่งเลยคือ
ค่ะ อืม
หนึ่งแตงโม
แตงโมอ๋อ
นะครับแตงโมอ่าอันนี้จะเป็นผลไม้ที่ผมว่าหาง่ายนะอ่าแล้วก็อร่อยด้วยนะครับหวานชื่นใจนะครับซึ่งแตงโมนะครับ
อืม
เป็นผลไม้ที่มีปริมาณน้ำตาลเนี่ยไม่สูงนะครับอ่าเพราะว่าในแตงโมนะครับประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับประมาณหนึ่งฝ่ามือเนาะประมาณหนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งอุ้งมือเนาะก็จะให้พลังงานนะครับอยู่แค่ประมาณสามสิบแคลอรี่เท่านั้นเองนะครับน้อยมากๆนะฮะน้อยมากๆเลยนะครับหนึ่งฝ่ามือประมาณนั้นเนี่ยนะครับสามสิบแคลอรี่นะฮะอ่าหรือแล้วก็อันที่สองนะครับก็คือ
อ่าโอเคหนึ่งฝ่ามือ ค่ะ อืม โอเคเลย
มะละกอ
อืม
นะครับมะละกอสุกก็ทานได้ นะครับซึ่งมะละกอเนี่ยนะครับก็จะให้พลังงานนะฮะประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะประมาณสามสิบแคลอรี่นิดๆเหมือนกันนะครับก็จะไม่ได้มีพลังงานสูงอะไรเลย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ อ่าหรือว่าอันที่สามนะครับก็จะเป็นแคนตาลูป นะครับหรือพวกพวกตระกูลเมลอนต่างๆนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะมีปริมาณของน้ำตาลไม่สูงเหมือนกันนะครับปริมาณประมาณอ่าหนึ่งร้อยกรัมนะครับก็จะให้พลังงานแค่สามสิบแคลอรี่
อืม สามสิบแคลโอเค
นะครับ ประมาณเนี้ยเหมือนกัน นะครับดังนั้นต่อให้เราอะนะครับกินพวกเนี้ยนะครับพวกแตงโมเมลอนแคนตาลูปนะครับมะละกอเนี่ยสมมติเรากินเป็นโลเลยก็ได้กินทั้งลูก
อืม โอ้กินเป็นโลเลยนะโอเค
อ่าทั้งลูกเลยนะกินทั้งลูกเลยใช่อ่าวันหนึ่งหรือมื้อหนึ่งก็ได้
วันหนึ่งอะคะ โอเคมื้อหนึ่งเลยเหรอคะเป็นโลเลยเหรอคะโอเค
แต่มื้อกินมื้อแตงโมมื้อละโลมื้อละโลมื้อละลูกนะฮะ
<laughs> โอเค
คุณกินแตงโมลูกหนึ่งนะครับพลังงานเนี่ยมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบแคลอรี่
อ่าโอเค
ขึ้นอยู่ว่าลูกนั้นมันใหญ่หรือเปล่านะครับถ้าลูกหนึ่งประมาณโลนึงก็ประมาณสามร้อยแคลอรี่นะฮะถ้าเกิดว่าลูกประมาณโลครึ่งก็สี่ร้อยห้าสิบแคลอรี่ประมาณนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอ่าแล้วอ่ะอะไรอีกที่เป็นผลไม้น้ำตาลน้อยเราทานได้
ฝรั่งได้ไหมคะ
ฝรั่งได้ครับผมฝรั่งได้อ่ะแต่ว่าฝรั่งเนี่ยจะมีปริมาณของคาร์โบไฮเดรตที่สูงหน่อยเนาะฝรั่งหนึ่งร้อยกรัมนะครับจะให้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบแคลอรี่นะครับก็จะสูงกว่าพวกเมลอนพวกแตงโมหน่อยนะครับแต่ก็ยังทานได้ถ้าเกิดว่าเราทานในปริมาณที่เหมาะสมพอดีนะครับอ่า
อืม อืม อืมโอเค จริงๆฝรั่งนี้มีวิตามินซีสูงด้วยนะคะ
ใช่เลยครับอ่ะตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่าตอนที่เราทานอาหารเนี่ยผมไม่อยากให้เรามองว่าเป็นแค่เรื่องของแคลอรี่หรือว่าเป็นเรื่องของแค่เป็นปริมาณแป้งน้ำตาลแค่อย่างเดียวนะครับอยากให้เรามองถึงคุณค่าทางสารอาหารอื่นๆที่มันอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
อ่า อืม อืม วิตามินเกลือแร่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่เลยถูกต้องเลยนะครับอืม
อืม โอเคค่ะได้เลยเดี๋ยวจะไปลองดูนะคะเพราะตอนนี้ก็อยากกินฝรั่งอีกแล้ว
อืม
นะคะขอบคุณโค้ชแมนมากเลยค่ะสำหรับคำตอบวันนี้นะ
อืมฝรั่งนี่คือเป็นฝรั่งผลไม้ใช่ไหมครับ
อ๋อผลไม้ค่ะไม่เกี่ยวค่ะกินผลไม้เท่านั้นค่ะฝรั่งค่ะ
อ๋อโอเคครับ อ่าโอเคครับแต่ชอบผู้ชายไทยใช่ไหมครับ
นะคะ ชอบชายไทยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
อ๋อโอเคครับ <laughs> โอเคครับอ่ะ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะโค้ชแมนสวัสดีค่ะ <laughs>